หายใจคล่องมากนะครับ นี่ นะครับ อย่างนี้
สวัสดีครับก็มาดู Product ตัวใหม่นะครับเป็นหน้ากากกันแก๊สพิษ G8100 นะครับตัวนี้เป็นหน้ากากคลุมนะครับ หน้ากากกันแก๊สพิษ คลุมหน้าเต็มหน้าเลยนะครับ มาดูกันอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับคือตัวหน้ากากคลุมนะครับ ตัวกรองนะครับตัวกรอง แผ่นกรอง N95 นะครับตัวนี้ไว้สำหรับใส่ตรงนี้นะครับ วิธีใส่เราก็ใส่ตรงนี้นะครับใส่อย่างนี้นะครับ ใส่อย่างนี้ก่อนปุ๊บที่จริงเอาแผ่นกรอง N95 มาใส่นะครับ ตัวนี้ แผ่นกรองมาใส่ตรงนี้นะครับ ก็ตัวนี้เป็นสินค้าตัวใหม่นะครับ สนใจทักได้นะครับใส่อย่างนี้นะครับใส่อย่างนี้แล้วใส่ไป ใส่อย่างนี้นะครับนี่ใส่อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ใส่อย่างนี้ ปุ๊บ เราใส่อย่างนี้ไปนะครับ ตัวนี้แถมมาให้เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับตัวนี้ นี่นะครับ ตามระบุ เรามาใส่กันว่าใส่กันยังไงนะครับตัวหน้ากากจะเป็นลักษณะอย่างนี้ นี่นะครับใส่ปุ๊บ นี่นะครับ ใส่ปุ๊บ นี่นะครับใส่มาอย่างนี้นะครับ นี่ นะครับ ใส่มาอย่างนี้นะครับ เอามาใส่ใหม่นะครับใส่ใหม่ตรงนี้ใส่ใหม่ พอดีผมใส่ไม่แน่นนะครับใส่แน่นๆให้มันตรงล็อกนะครับตรงนี้ ให้มันตรงล็อกตรงนี้ก็ให้มันตรงล็อกนะครับ ให้มันตรงล็อก ปุ๊บ ใส่อย่างนี้ นะครับ นี่นะครับเอาใหม่ นี่นะครับใส่ลักษณะอย่างนี้ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเดี๋ยว นี่นะครับ ตัวกรองตัวนี้จะกรองผ่านเต็มหน้าสามารถใส่รัดหู นะครับใส่รัดหูอย่างนี้ได้นะครับใส่อย่างนี้ นี่เป็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้สามารถรัดคอนะครับรัดคอ นะครับ รัดคอคือ รัดคอแบบเวลาเราถอดออกมาปุ๊บห้อยเดี๋ยวผมสาธิตให้ท่านดูว่ามันใช้กันงานกันยังไงนะครับตัว GP 8110 GP 8110นะครับตัวนี้เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานว่ามันจะใช้งานกันยังไงนะครับมาดูกัน มาดูกันครับ การใช้หน้ากาก G8100 นะครับ ก็วิธีการใช้นะครับหน้ากากตัวนี้หน้ากากกันแก๊สตัวนี้วิธีการใช้เนี่ยคือ 1 สายรัดเอาเข้าตรงนี้ก่อนนะครับ คุณสามารถนี่นะครับ คุณสามารถห้อยตรงนี้ได้นะครับ ห้อย เพื่อไว้สำหรับห้อยเวลาใส่นะครับ เวลาใส่ก็ใส่อย่างนี้นะครับ
นี่
นะครับ
แล้วแบบนี้นะครับนี่เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วคุณสามารถรัดผูกรัดมัดตึงตรงนี้ได้นะครับ ปรับคุณสามารถปรับตรงนี้ได้นะครับผูกเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่แล้วข้างนี้ นะครับ ข้างแบบนี้นะครับ หัวมันจะรัดเลยนะครับตัวนี้ รัดเพื่อความสบายนะครับตัวนี้ ตรงนี้นะครับ ก็ เป็นลักษณะอย่างนี้ถือว่าคุมหน้านะครับคุมหน้าได้ดีมาก นี่นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังคุณดูด้านหลังได้ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ด้านหลังก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับแล้วก็วิธีการใช้งานนะครับ ตัวนี้ เวลาหายใจคล่องมากนะครับหายใจคล่องมาก นี่นะครับ ดูใกล้นะครับ ก็สนใจทักได้ นะครับ หน้ากากตัวนี้ถือว่าโอเคนะครับ อยู่ในเกรดเท่าประมาณนะครับประมาณ4แล้วออก
นี่ถอดออกแบบนี้นะครับ ถอดออกก็สามารถนี่ เราห้อยอย่างนี้ได้นะครับ เป็นห้อยอย่างนี้นะครับ นี่ ห้อยอย่างนี้นะครับ เราใช้ นะครับ ใช้ก็สวมเข้าไปใหม่
นะครับ นี่เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ลักษณะอย่างนี้ผูกรัดมัดตึง ชิดๆนะครับสนใจทักได้นะครับสนใจทักได้ นี่นะครับ หน้ากากจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ สนใจทักได้นะครับ นี่ หายใจคล่องมากนะครับ นี่นะครับ อย่างนี้นะครับ